หลายพื้นที่นะคะประสบกับความเดือดร้อนเรื่องของพายุฤดูร้อน แต่ว่าบางพื้นที่ยังคงมีปัญหาเรื่องของภัยแล้งอยู่ตอนนี้ขยายวงกว้างอยู่ในหลายพื้นที่ด้วยนะคะกองทัพและก็หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ก็ลงไปเร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบกันแล้วค่ะ โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเคลื่อนที่ที่ สี่สิบห้า นะคะกองบัญชาการกองทัพไทยก็จัดโครงการขุดลอกคูคลอง เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่หมู่ที่ หนึ่งถึงหก ตำบลท่าซอม แล้วก็หมู่ที่ สี่ถึงเจ็ด ตำบลบางนบ อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวน สิบสี่ โครงการสำหรับกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนะคะเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อน แล้วก็เป็นของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วย โดยที่อ่างเก็บน้ำฝายห้วยวะหมู่ที่ สี่ ตำบลเมืองตำบลเมืองจัง จังหวัดภูเพียง จังหวัดน่านนะคะนายอุกฤษพึ่งโสภา ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านค่ะเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสร้างรายได้แล้วก็พัฒนาการเกษตรแก่ชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดน่าน ซึ่งก็เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลค่ะที่ต้องการสร้างอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับราษฎรในพื้นที่ประสบภัยแล้งซ้ำซากทั่วประเทศโดยมีการจัดงบประมาณนะคะดำเนินการให้ตำบลละ หนึ่งล้านบาท แล้วก็ได้จ้างแรงงานเกษตรกรในพื้นที่ทำการขุดลอกคูคลอง สร้างทำนบลำเหมือง เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่นั้นสามารถนำน้ำจากอ่างเก็บน้ำไปใช้ในการเกษตรต่อไปได้ค่ะ